ขาทุกคน โปดโพ โอ้ยฝนตกห้ามแม่ขวัญ โอ้พี่จังนั่งอีก ตะปุตะปิ พูดก็พอ โอ้โห แถวนี้ก็กากซาก แต่ว่าคือห้อยคนเก็บแท้ ตะปุเลยนะคะ มาค่ะเห็ดบักนาวนะ เขาจะเป็นเมือกเมือกนะถ้าโดนฝนเนี่ยเขาจะเปียกเมือกใสเลยนะ แล้วก็โคนจะสีเหลืองๆเนี่ยนะ ถือฝนเปียกๆนี่ก็เมือกค่ะ เนี่ย แม้ดอกบานเขาจะประมาณนี้นะ ว่า เป็นคลิปคลีบขึ้นไป เป็นเมือกเมือกฟองๆนะ อย่างเยอะอย่างเยอะ อ้วนเป็นดอกเห็ดเผิงนะทุกคน อ้วนมาก ตุปุติปิอยู่นะ สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ะ มาเข้าป่าค่ะ เก็บเห็ดเพิง กับแม่ขวัญกะลีโอนะคะ ทวนทวนอยู่หลานแซงไม่เจ้าปะ กำลังคึมฝนกำลังมา เห็ดเพิงเราค่ะ โอ้โห ดอกนี่ก็ผ่านมรสุมชีวิตจนค่ะ ดอกพี่ค่ะ อุ้ยสวย ตุ๊บปุ๊อยู่เลยทุกคน ขาวขาว แฉะแน่กับเปื่อยนะคะจังสิ เดี๋ยวเราค่อยตัดขานะจ๊ะ เห็ดมะนาวนะจ๊ะ มะนาวยักษ์ยักษ์เลยนะทุกคน แก่ไปแล้วนะดอกนี่ โอ้บักนาวค่ะกำลังขึ้น ตุปุตุปีอุนุขามันจะบัง ขาใหญ่มาก มาหัวก็ขึ้นอยู่นี่ค่ะ เห็ดบักนาวนี่มัน ถือผู้ใดกะเอา โดดครับมันมืนนะ ถือผู้ใดกะดำนะทุกคน ถือหมู่กันเองกะดำนะ เยอะมากเบิ่งดู หัวตุลุตะลิอยู่นะทุกคน หัวตุลุตะลิเลยเห็ดมะนาว น้องผลทุกคน เห็นไหม ยังเยอะเลย มาค่ะเห็ดบักนาวนะ เขาจะเป็นเมือกเมือกนะ ถ้าโดนฝนเนี่ยเขาจะเปียกเมือกใสเลยนะ แล้วก็โคนจะสีเหลืองๆเนี่ยนะ ถืกฝนเปียกๆ ที่กระเมือกค่ะ เนี่ย แม้ดอกบานเขาจะประมาณนี้นะ ว้า เป็นคลีบๆ ขึ้นไป เป็นเมือกเมือกฟองๆ นะ อย่างเยอะ อย่างเยอะ อ้วนปานดอกเห็ดเผิ้งนะทุกคน อ้วนมาก ตุปุติปิอยู่นะ หัวน้อยๆ หัวก็เกิดกับบักหลายนะทุกคน หัวเกิดเป็นแบบว่า เป็นเบี้ย เป็นไข่เห็ดขึ้นมาเนี่ย เห็นปะ ไข่เห็ดน้อยๆ อยู่ ตุปุติปิ เห็ดนางรมงามๆ นะจ๊ะ นางรมค่ะ งามๆ เหี่ยวไปแล้วก็แบบ โอ้ย เยอะเลย นี่ส้มนี่ขึ้นใหม่ นี่เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง อุ้ย ขาวๆ อวบๆ ขาวๆ อวบๆ ก็เห็ดเหลืองนะคะ ไหม เห็ดเหลืองงามๆ หัวก็ขึ้นอยู่มีนะทุกคน นี่สิ ดอกตะเอะตะเอะนะ ดอกติ๊ก บักนาวมาค่ะ ซุมนี้บ่อวบ แต่ว่าก็แบบเมือกเมือกคือกัน ขาส้มๆ นะ ดอกบานนะจ๊ะ เห็ดเพิ่งเราไหมคะ แน่นอยู่นะ แต่ว่า ขาเมี่ยงจนด้วยกันเนี่ย เห็ดเหลืองอะ เป็นกอ ผลเป็นกอนะ ตอนฝนนี่ยิ่งเปราะมากนะทุกคน ขึ้นเป็นจุ่มเลยนะคะ หัวก็ขึ้นแน่นอน ดอกน้อยๆเลย แถวนี้ก็กากซาก แต่ว่าคือห้อยคนเก็บเถอะ ตุปุเลยนะคะ เห็ดเพิงครับเจิ้นเทินงามมากงามมาก สวยจน พวกนี้กินไม่ได้นะจ๊ะ เจินเทินเจนเทนเนี่ยนะคะ เจ้าบ่ได้นะ ได้อยู่ดอกนี่ค่ะ แต่หัว ดีดปึ้ง ดอกหนึ่ง หลอนๆ ตอนนี้ฝนตกลงห้ำหัวแม่กับลูกคู่นี้นะคะ สวยมากค่ะ สวยมากค่ะ ขาทุกคน ปวดโพ โอ้ยฝนตกห้ำแม่ขวัญ โอ้พี่จังนั่งพี่ ตะปุตะปิ พูดกับพอ โอ้โห นี่ก็ประมาณนี้นะจ๊ะหลายเห็ดเลย